ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหลักอีกนะฮะไปที่ไหนก็ประชาชนก็จะถามว่าเอ๊ะ กองทุนมีเงินจ่ายไหมกองทุนมีเงินพอไหมอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ก็อยากจะ กลับเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า เนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดให้เป็นภารกิจเป็นหน้าที่ของกองทุนนะครับในการชำระหนี้นะฮะให้กับประชาชนนะฮะที่เกิดจากการเอาประกันภัยกรณีที่บริษัทประกันภัยถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับขณะนี้นะฮะทรัพย์สินที่เรามีอยู่นะฮะก็กับประสิทธิภาพ ปริมาณที่เราจ่ายไปขณะนี้ยังมีความเพียงพอที่จะดำเนินการต่อไปได้นะฮะเพียงแต่ว่า ขณะนี้เองเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในจำนวนหนี้นะฮะกับสภาพของ ทรัพย์สินของกองทุนที่มีอยู่เนี่ยฮะทางกองทุนเองก็ได้มีการประสานแล้วก็ต่อไปอาจ จะต้องเข้าไปในเรื่องของการทำแผนนะกับ สำนักบริหารหนี้สาธารณะนะครับซึ่งจะดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับอันนี้เองเนี่ยฮะก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องว่า เราก็จะดูนะฮะในเรื่องของว่าถ้าเงินเราพร่องไปนะฮะมากน้อยแค่ไหนที่เราจะนำเงินมาเพิ่มอย่างไรอะไรอันนั้นเป็นขบวนการในอนาคตนะฮะแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเราก็เตรียมการที่จะรองรับในเรื่องนี้เข้าไปแต่ที่สำคัญที่สุดเลย กองทุนเองเนี่ยจะมีสมรรถนะมีประสิทธิภาพที่จะชำระหนี้ ได้มากน้อยได้รวดเร็วแค่ไหนนะครับซึ่งจะสัมพันธ์กับในการของการ ที่จะนำเงินเข้ามาเติมกองทุนด้วยครับขณะนี้อยากเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าไอ้ขบวนการรายละเอียดก็ ขออนุญาตกราบนำเรียนอย่างนี้นะครับขณะนี้เนี่ยทางกองทุนเราก็จะจ่ายอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 รายนะครับก็ที่จำนวนเงินก็ประมาณสัก30 กว่าล้านนะฮะแต่ถ้าเราปรับขึ้นมาให้จากเดิมนะฮะให้สัก อีก 100% นะฮะขึ้นมาจ่ายอีกสัก 3,000 รายเดือนหนึ่งสมมุตินะฮะเดือนหนึ่งสัก60 ล้านนะฮะหรือปรับออกเป็น 200% นะฮะอีกสักเดือนหนึ่ง 70-80 ล้านขณะนี้สถานะของเงินกองทุนเองก็ยังพอที่จะมีสภาพคล่องที่จ่ายไปได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะปรับขึ้นมาโอ้เดือนนึงเนี่ยเราสามารถที่จะจ่ายในหลายร้อยล้านหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะอันนี้เองเนี่ยเป็นรายละเอียดที่ทางกองทุนเองจะต้อง ไปทำแผนร่วมกับ ทางสปน.นะฮะในการขับเคลื่อนไว้ว่าถ้าเราสามารถจ่ายชำระหนี้ได้ในจำนวนเท่าไหร่ทรัพย์สินเราพร่องไปเท่าไหร่ถึงจะเพิ่มเงินเข้ามาอะไรต่างๆทำนองนี้นะครับก็ขณะนี้กำลังปรับในเรื่องของขบวนการและก็แผนการชำระหนี้ของกองทุนอยู่ครับ